ดอชพูมาเดสวัสดีค่ะ สวัสดีตัวเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็คือเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ วันนี้นะคะลุงก็จะมาอัปเดตนะคะตรงคลิปที่แล้วปลูกผักนะคะ ก็คือยังไม่ได้มาถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ลุงก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ หลังจากที่ปลูกผักนะคะก็คือ ฝนก็ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็เวลาฝนตกก็คือตกแรงมากนะคะ ทุกคนก็เลยนะคะ ผักก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยรอดนะคะ ก็คือตายเลยนะคะ เดี๋ยวลุงจะให้ทุกคนดูนะคะว่า ผักที่ปลูกคลิปที่แล้วนะคะ เหลืออะไรบ้างนะคะ บ้านสวนลุงก็ปลูกใหม่นะคะ ปลูกเพิ่มเนาะแต่ว่ามันก็ยังเหลือบ้างแหละ แต่ก็ยังอันนี้นะคะ ไม่ค่อยเต็มสวนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลุงจะให้ดูนะ นี่เดี๋ยวลุงจะให้ดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหัวไชเท้านะคะ ปลูกตั้งแต่คลิปที่แล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือยังเหลือหัวไชเท้า รอบนี้นะคะ นี่ก็คือจะเป็น ดอกหัวไชเท้านะคะ ก็คือจะเป็นสีม่วงๆเลยนะคะ นี่ ลุงชอบแบบแนวม่วงๆนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะก็คือจะมีดอกอัญชันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีรอบนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ที่เหลือนะคะ ลุงก็ปลูกใหม่นะคะ ปลูกเพิ่มนะคะนี่ เป็นหัวไชเท้าเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่ขึ้นเลยนะคะ แปลงนี้ก็คือไม่ขึ้นเลยนะคะ ลุงก็ปลูกใหม่หมดแล้วนะคะ แล้วก็สี่ล้อนะคะนี่ จะมีสี่ล้อโลยงนะคะ ก็คือไม่ขึ้นนะคะ จะมีแต่ถั่วฝักยาวนะคะที่เหลือไว้นะคะ นี่ ปลูก ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ นี่ถั่วฝักยาวก็คือยาวจริงๆนะคะ ดู ยาวมากนะคะ ดู ยาวมากจริงๆนะคะ แล้วก็คือจะบอกว่าถั่วฝักยาวเนี่ยจะ ดีกว่านะคะ จะ ดูจากผักอื่นๆนะคะ ก็คือดีมากเลยนะคะ ดูดิ แล้วก็คือเป็นธรรมชาติด้วยนะ หวานมากเลย หวานอร่อยนะคะเราจะชิมให้ดู ได้ยินเสียง <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็นหัว หอมแดงนะคะทุกคน หอมแดงก็คือจะปลูกไว้ ตรงข้างล่างนี้4ล้อนะคะ ก็คือมีถั่วฝักยาวอีกแล้วนะคะ โอเค มาดูสวนข้างบนนะคะ ก็คือจะเหลือประมาณนี้ ส่วนนี้ก็คือผักนะคะ แล้วก็ หอมแดงแล้วก็มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวเหมือนกันนะคะ ที่ทำไว้นะคะก็คือจะให้ขึ้นไปเนาะนี่ มันเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็คือ ออกแล้วนะคะ นี่ ยาวเหมือนกันนะ ฝั่งนี้ก็ยาวเหมือนกันนะคะ ยาวเหมือนกัน จะให้ดูจากฝั่งนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ถั่วฝักยาว ก็คือถั่วฝักยาวนี่คือปลูกที่ไหนก็ดีนะ ที่บ้านลุงนะคะ ปลูกที่ไหนปลูกตรงไหนก็ขึ้นนะคะ ตรงไหนก็ขึ้นเหมือนกัน เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็คือไม่ขึ้นนะคะ ตายหมดแล้วนะคะ นี่ ยังไม่ได้ปลูกใหม่เลยนะคะ นี่ ก็คือยังไม่ได้ปลูกใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นหอมแดงนะคะ ลุงลองปลูกดูว่าที่ไหนสมบูรณ์กว่านะคะ มันก็พอๆกันนะคะ <laughs> พอๆกันแหละ อันนี้ก็คือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งปีนี้ลุงก็ปลูกแค่3ล้อนะคะ เพราะว่า ปีที่แล้วปลูกประมาณ4ล้อนะคะ ก็คือกินไม่ทันนะคะ รอบนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือ กินไปมื้อหนึ่งแล้วนะคะ วิโมกัด ก็คือไม่อยากกินอ่ะ แล้วก็จะมีต้นฟักทองนะคะ จะให้ขึ้นไปบนตะข่ายเนี่ยแหละที่ทำไว้นะคะ ลุงก็เอาไม้มาเสียบตรง ต้นฟักทองแล้วก็ให้ขึ้นไปนะคะ ให้เลยขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้อยู่ข้างบนที่นี่นะคะ ให้แบบว่าออกลูกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีหัวแซะนะคะ ก็คือขาดไม่ได้เลยเนาะ มื้อไหนที่อยากจะตำน้ำพริกก็คือลุงก็มาดึงที่นี่นะคะ มาดึงที่นี่แล้วก็เอาไปตำนะคะ หัวแซะก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันไม่ใช่ต้นหอมนะคะ หลายๆคนไม่รู้จักนะคะ ส่วนคนที่รู้จักก็คือรู้และอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมีใบสาระเนนะคะ สาระเน ใบไม้มิ้งนะคะ แล้วก็ อันนี้ผักอะไรลืมไปแล้วอะ คนอาขาโซมาก็ปลูกไว้ใส่ในลาบนะคะ ลาบอาขาเนาะ ก็ จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะระหวานนะคะ จะให้ขึ้นไปบนนี้เหมือนกันนะคะ นี่ทำไว้แบบ ตาไข่นะคะ ก็คือ ประมาณนี้ค่ะทุกคน สวนผักของลุงนะคะ ก็คือเหลือประมาณนี้นะคะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็คือต้องปลูกใหม่แหละ เพราะว่ามันไม่ขึ้นเนาะ ลุงก็ปลูกทั้งปีเลยนะ ปลูกจนแบบว่าเมล็ดพันธุ์สูญหายไปหมดเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็เลยแบบ <laughs> เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยลุงก็ปลูกนะคะ แล้วก็เวลาลุงปลูกเสร็จแล้วใช่ไหมก็คือแดดออกแบบทั้งอาทิตย์เลยค่ะ แดดออกแบบติดต่อกันทั้งอาทิตย์นะคะ ใช่นะคะ เวลาฝนตกก็คือติดต่อกันเลยนะคะ ลุงคิดว่าฝนตกใช่ไหมลุงก็เลยมาปลูกเนาะ แต่ว่าแดดออกนะคะ แล้วก็ตายนะคะ จะเป็นแบบนี้ทุกปีนะคะ ช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็ จะให้ดีที่สุดก็คือจะเป็นช่วงนะคะ เดือน 9 เดือน 10 อะไรอย่างนี้เนาะ จะกำลังจะเข้าหน้าหนาวอะไรประมาณนี้ ช่วงนั้นดีที่สุดนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่ก็คือส่วนมากผักไม่ค่อยดี ไม่ค่อยงามนะคะ ส่วนมากผักไม่ค่อยงาม โอเค รุ้งก็มาให้ดูประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้รุ้งก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เผื่อหลายๆคนแบบว่ารอไง รอว่า เดี๋ยวผักโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะมาถ่ายให้ดูอะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> รุ้งก็คือ ไม่ค่อยแบบ อยากมาถ่ายให้ดูเท่าไหร่เพราะว่าผักก็ไม่สวยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าก็คือมาถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ว่าอะไร ยังไงนะคะ ก็คือ เหลือเท่านี้แหละนะคะ เดี๋ยวต้องปลูกใหม่นะคะ ก็คือรอให้แบบ หน้าฝนจริงๆก่อนค่อยปลูกใหม่นะคะ ไม่อย่างนั้นจะ ไม่เหลือเมล็ดพันธุ์นะคะ <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ